เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้แจ้งข่าวดีพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยาง หลังจากบอร์ดกยท.ไฟเขียวคุ้มครองประกันภัยอุบัติเหตุ ชาวสวนยางต่ออีก 30 วันนะคะ บอร์ดกยท.ไฟเขียวขยายสิทธิคุ้มครองประกันภัยอุบัติเหตุกลุ่มชาวสวนยางกว่า 1.42 ล้านรายต่ออีก 30 วัน ส่วนกลุ่มที่ขึ้นทะเบียนหลัง 15 กรกฎาคม 64 เตรียมรับสิทธิ์เมื่อกยท.จัดหาบริษัทรอบใหม่แล้ว ขณะที่อดีตประธานสหภาพชี้เงื่อนไขล็อกสเปคเอื้อประโยชน์บางเจ้า และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมส่งกำลังใจให้แอด ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ 15 สิงหาคม 2565 นายณกรณ์ ตรรกวิรพัฒน์ผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทย ได้แจ้งนะคะ หลังเสร็จการประชุมคณะกรรมการการยางแห่งประเทศไทย กรณีพิเศษว่าบอร์ดกยท.มีความห่วงใยสวัสดิการชาวสวนยาง จึงลงมติเห็นชอบขยายการคุ้มครองประกันอุบัติเหตุกลุ่มสำหรับเกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนภายในวันที่ 15 กรกฎาคม 2564 กว่า 1.42 ล้านรายต่อเนื่องอีก 30 วัน เพื่อให้ได้สิทธิ์คุ้มครองต่อเนื่องนะคะ ซึ่งจากสิทธิ์เดิมที่จะหมดลงภายในเที่ยงคืนนี้ 15 สิงหาคมที่ผ่านมา หลังบอร์ดกยท.มีมติประมูลใหม่เนื่องจากวงเงินเกินกรอบงบประมาณที่ได้รับอนุมัติ เพื่อใช้งบประมาณให้เกิดประโยชน์แก่พี่น้อง ชาวสวนยางมากที่สุด ทั้งนี้เกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนหลังวันที่ 15 กรกฎาคม 2564 จะได้รับความคุ้มครองหลังจากกยท.จัดหาบริษัทจัดทำประกันภัยอุบัติเหตุกลุ่มรอบใหม่ โดยจะเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จโดยเร็วที่สุดนะคะ อัปเดตล่าสุดบอร์ดกยท.ไฟเขียว คุ้มครองประกันภัยอุบัติเหตุชาวสวนยางต่ออีก 30 วันนะคะ